รู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ ในกรณีที่น้องแน็กมีการ ตอบ คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ จบท้ายด้วยการไปประกาศเปิด FX นะคะ เปิด Account เรียบร้อยค่ะ ยังไงก็ในความรู้สึกนิวนะคะ เพื่อนๆก็ไปให้กำลังใจน้อง แล้วก็ไปให้กำลังใจแบบมีสตินะคะ ไป repost ไปสนับสนุนโพสต์ในสิ่งที่ดีๆ พลังบวกให้น้องค่ะ ส่วนเรื่องอื่นที่มียูทปั่นแบบ พวกแบบว่าไม่มีตัวตนนะคะ พวกวิญญาณ พวกยูทผีแอบอ้างเนี่ย ก็ปล่อยให้น้องแน็กเขาจัดการเอง นิวเชื่อว่าน้องแน็กเขายังไงอ่ะเขามีกึ๋นพอค่ะเขารอบคอบพอที่จะ เก็บข้อมูลนะคะ เพราะนิวเชื่อว่าน้องแน็กนะคะเขาจะไม่ทำอะไรถ้าเกิดเขาไม่ชัวร์นะคะ ไม่มีการ save นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้องแน็กจัดการเองเรานะคะ เราผู้เป็น FC ที่ดีก็เข้าไปช่วยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้น้องค่ะ แล้วก็ทับมือเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดเจอคอมเมนต์ที่ปั่นแบบไม่โอเค ก็ตอบกลับด้วยคำว่าเรา save น้องชาลีนะคะ แล้วขอให้ไปฟังเพลงของน้องชาลีนะคะ เท่านั้นเองค่ะ เราไปพิมพ์แบบนั้นนะคะ ในกรณีของนิวนะคะ ติดตามเพจที่มีการแอบอ้างบิดเบือน และก็โจมตีน้องแน็กมานานแสนนาน โดยใช้นะคะกามินเป็น เหมือนกับว่า เป็นการโหนนะคะ เบื้องหน้าแต่ว่าโจมตีน้องแน็กตลอดแล้วก็มีการตัดคลิปนะคะ ตัดคลิปเอากามินมาต่อเนื่องมาทำพฤติกรรมกิริยาที่ไม่เหมาะสม ตัดต่อคลิปในช่วงที่น้องแน็กไปออกรายการแฉ มันเป็นอะไรที่นิวคือเฝ้าติดตามเขามานานมากนะคะ จนนิวรู้สึกว่า โพสต์ที่เขาโพสต์ล่าสุดนะคะ เมื่อวานนี้มันทำให้นิวรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะ และนิวก็มั่นใจค่ะ มั่นใจในที่นี้ตอนที่นิวไปโพสต์เพื่อแสดงตัวนะคะ ปกตินิวจะ เข้าไปดูเงียบๆแล้วก็เก็บรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ที่เขาตั้งแต่เขาเปิดเพจนี้นะคะ ประกาศตัวว่าจะยืนหยัดข้างน้องสาวของเขานะคะ นิวก็ไปติดตามเขาเฝ้าดูนะคะ จนเมื่อวานนี้นิวคิดว่าเฮ้ยมันไม่โอเค นิวไม่โอเคตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วค่ะ ที่เขาตัดต่อคลิป กามินนะคะ ในช่วงที่น้องแน็ก ในกรณีที่น้องแน็กไปออกรายการแฉนะคะ แล้วก็ ตัดต่อแบบให้กามินดูแบบแสดงปฏิกิริยาที่แบบไม่ดีมากๆนะคะ นิวก็มองว่าเฮ้ยมันไม่โอเคนะคะ จนเมื่อวานนี้นิวก็เลยไปโพสต์ค่ะ แล้วก็เพียงแค่ไม่ถึงนาทีนะคะเขาบล็อกนิวเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ นิวก็รู้สึกเอะใจนิวก็เลยแคปอันนั้นเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อนิวสังหรณ์ใจแล้วว่านิวจะต้องโดนบล็อกแน่นอนนะคะ แต่นิวไม่กลัวค่ะ นิวไม่กลัวเพราะว่าสิ่งที่นิว พิมพ์เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็เอามาโพสเนี่ยเพื่อต้องการให้เขามาแสดงความบริสุทธิ์สุดใจนะคะว่าสิ่งที่เขาโพสเนี่ยเขามีเจตนาที่ดีเขาไม่ได้กล่าวถึง น้องแน็กชาลีของเรานะคะ แต่เขาเลือกที่จะบล็อกนิวโดยที่ไม่มีการชี้แจงนะคะ แต่ก็นิวก็แคปอันนี้ไว้นะคะ แล้วก็พร้อมให้เขา ปลดบล็อกนิวเพื่อที่จะมา เคลียร์นะคะมาโต้แย้งข้อเท็จจริงกันใดๆเลยนะคะถ้าเกิดวกกลับมาในกรณีที่เป็นดราม่าแล้วนิวเห็นบางเพจทุกเพื่อนๆทุกเยอะมากที่โพสต์ repost นะคะแคปในสิ่งการสนทนาที่น้องแน็กเขาตอบโต้กับพี่สาวเขานะคะในความรู้สึกนิวนะคะในความรู้สึกนิวไม่ค่อยจะเห็นด้วยในการที่ไป repost นะคะควรที่จะปล่อยพื้นที่ให้เขาคุยกันเราไม่ต้องมา repost ตอกย้ำนะคะเพราะใดๆเลยเราควรที่จะต้องแคร์ความรู้สึกของแม่จี๊บค่ะแล้วก็คุณพ่อของน้องแน็กชาลีนะคะแล้วก็หลานๆในอนาคตที่อาจจะเข้ามาเสพเข้ามาดูนะคะถามว่าอย่าโลกสวยเพราะทุกคนก็แชร์อยู่จริงแต่เราอย่าไปคิดอย่างนั้นค่ะถ้าเรารักน้องแน็กจริงๆนะคะเราควรที่จะปล่อยให้เขาจัดการ เคลียร์ของเขาเองนะคะเพราะนิวเชื่อว่าน้องแน็กสิ่งที่เขาออกมาพูดเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าสักแต่จะพูดเวลาเขาพิมพ์เขาอะไรเนี่ยคือเขาคิดว่าสิ่งที่เขาโพสต์ไปมันจะต้องไปแบบในแนวทางไหนนะคะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะให้น้องแน็กจัดการตรงนั้นนะคะเราผู้เป็น FC ที่ดีที่หวังดีกับน้องแน็กจริงๆควรที่จะคอยอยู่เคียงข้างน้องอย่าไปแซงหน้าน้องอย่าไปทำอะไรเกินหน้าเกินตาน้องนะคะ อย่างนิวเนี่ยนิวไม่มีความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับกรณีที่เขาพูดกับพี่สาวหรืออะไรเขานะคะนิวจะไม่ออกความคิดเห็น นิวจะไม่ยุ่งค่ะนิวจะไม่ยุ่งเพราะนิวเคยประกาศไว้ก่อนในนี้ว่านิวให้ความเคารพทุกๆท่านนะคะ แต่จากใจลึกๆเนี่ยคือน้องแน็กชาลีกับคุณแม่จิ๊บ 100% ค่ะที่เหลือนิวก็ไม่ยุ่งไม่ขอวิจารณ์อะไรทั้งสิ้นนะคะก็คือให้ความเคารพในฐานะเป็นพี่ ของน้องแน็กชาลีนะคะที่อื่นอย่างในกรณีอื่นนิวก็จะไม่มีความคิดเห็นทั้งนั้นนะคะ ในมุมของนิวจะมาค่อนข้างที่จะช่วยน้องแน็กนะคะ ในสิ่งที่มันสมเหตุสมผลอย่างเช่นโพสต์เมื่อวานที่นิวโพสต์ไปนะคะนิวเอาตัวนิวในฐานะเป็นนิวก็ไม่ได้อ้างชื่อน้องแน็กนะคะนิวเข้าไปพูด เตือนเขาในแบบที่นิวคิดว่าทำยังไงพูดยังไงเพื่อไม่ให้เขามาโหน มาโยงว่านิวทำใช้น้องแน็กแล้วก็ไปโจมตีเขานะคะนิวเน้นแค่ว่าสิ่งที่คุณทำมันบิดเบือนความจริงมันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่สมควรที่จะทำและไม่สมควรที่เอากามีมาตัดต่อคลิปแล้วก็โจมตีน้องแน็กช่วงที่น้องแน็กไปออกรายการโหนกันเองไม่ใช่โหนไปออกรายการแฉนะคะเพราะฉะนั้นนิวมองว่าเนี่ยมันคือข้อเท็จจริงที่นิวสามารถที่จะโต้แย้งแล้วสามารถปกป้องน้องแน็กได้แบบ 100% โดยที่ไม่เกี่ยวกับน้องแน็กชาลีที่จะเอาน้องแน็กมาชาลีมาโหนมาเป็นประเด็นนะคะเพราะในนั้นนิวไม่ได้เอ่ยชื่อตัวน้องแน็กเลยนะคะไม่เอ่ยชื่อน้องแน็กเลยนะคะเพียงแต่ว่านิวจะพูดคือเรารู้จักเรารู้ว่าเราควรจะใช้คำแบบไหนในการที่จะเข้าไปพิมพ์นะคะอีกอย่างเราไม่ต้องการที่จะเข้าไปโจมตีเราเพียงต้องการที่จะเข้าไป เตือนว่าเฮ้ยมันเกินไปจริงเหรอที่คุณทำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบเนี้ยก็จะโดนบล็อกค่ะ แต่นิวรู้ทราบอยู่แล้วว่าถ้าเกิดนิว แสดงตัวเข้าไปแล้วพิมพ์อะไรแบบนี้ไปนะคะเขาบล็อกนิวแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่นิวจะ ตัดสินใจแสดงตัวเข้าไปนะคะ นิวได้มีการ เตรียมพร้อมเหมือนกันค่ะ ก็ไม่ต่างอะไรกับน้องแน็กค่ะ ไม่ใช่ว่าสักแต่จะพิมพ์แล้วจะไปเหมือนกับว่าจะไปพิมพ์ทำไมเดี๋ยวเขาก็บล็อกทำไมไม่เก็บหลักฐานแบบเงียบๆไม่ค่ะ เพราะเราคิดว่าหลักฐานมันเยอะพอแล้วค่ะ <laughs> พอสมควรแล้วนะคะ อย่างเรามีเจตนาที่จะไม่ไปทำร้ายเขาเพียงแค่เตือนว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันใช่เหรอมันตรง กับความเป็นจริงเหรออะไรประมาณนี้นะคะ ในมุมกลับกันนิวก็มองว่ามันไม่ถูกไม่ควรที่คุณทำให้ที่คุณหอนกามินและทำให้กามินดูแย่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันบิดเบือนมาก มันไม่สมเหตุสมผลมันเป็นอะไรที่แบบว่าบิดเบือนแบบ 100% เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนิวก็คิดว่าตรงเนี้ยนิวสามารถออกตัวแล้วก็แสดงความคิดเห็นในมุมของนิวได้ แต่ในเรื่องของกรณีน้องแน็กเนี่ยนิวจะไม่ไปตอกย้ำนะคะ ในกรณีที่เขามีการสนทนาพิมพ์นู่นพิมพ์นี่นิวคิดว่าน้องแน็กเขาสามารถจัดการในมุมเขาได้ สิ่งที่เราควรจะทำคือสนับสนุนน้องแน็กนะคะ แล้วก็ปกป้องในสิ่งที่สร้างพวกเพจที่บิดเบือนสร้าง fake news นะคะเราไปแบบว่าโต้แย้งกับเขาได้ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปพานไปทะเลาะกับเขานะคะ ไปแบบมีเหตุและผล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีการทะเลาะอะไรกันมาก ก็ส่วนมากก็เนี่ยแหละค่ะ เต็มที่ก็บล็อกนิวหนีนิวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นในเจตนาเราเข้าไปเพื่อ ต้องการความชัดเจน ต้องการสิ่งที่คุณพูดมันบิดเบือนเตือนกันเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้น ในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ นิวถ้าถามสรุปเลยนะคะ ในมุมของน้องแน็กชาลีที่มีการพิมพ์ตอบโต้นู่นนี่นั่นนะคะนิวมองว่านิวไม่ยุ่ง แต่ว่าน้องแน็กเปิดแอป X เราก็ไปให้กำลังใจน้องแบบมีสตินะคะ ในส่วนของนิวก็เนี่ยแหละค่ะ รอว่าเขาจะปลดล็อกนิวหรือเปล่านะคะ นิวก็พร้อมค่ะ เพราะนิวพร้อมมากค่ะ ไม่นั้นนิวคงจะไม่ไปออกตัวนะคะ <laughs> ในคลิปนั้นในเพจนั้นนะคะ คลิปนี้นิวก็อยากจะมาให้กำลังใจนะคะ บรรดา FC นะคะ เราต้องเข้มแข็งทับมือเอาไว้แล้วก็สนับสนุนเอาความโมโหความรู้สึกคับแค้นในสิ่งที่เราเจอนะคะ ไปลงที่เพลงของน้องแน็กค่ะ ปั่นวิวค่ะทำคอนเทนต์ออกมาเป็นแบบน่ารักน่ารักจะดีกว่านะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้นิวคงจะต้องขอลาไปก่อนค่ะ เพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายค่ะ